เราใช้ไฟแบบไหนครับ
ฮะ
ใช้ไฟแบบไหนครับ
ไฟแบบดังครับไฟแบบดังครับเมนูก็การันตีเลยว่า
อร่อย
ขี้แตกขี้แตกขี้แตก
เทียทิ้ง
มะม่วงเทมปุระนะ
ม่วงแขก
มะม่วงแขกแขกอะไรนะเฟรม
ไข่เต้าไข่เต้าเราต้องกินพริกเกลือเพราะว่ามะม่วงมันต้องคู่กับพริกเกลือ
ไม่ว่าของกินเล่นก็ได้นะคนแล้วก็นั่นแหละอย่าทำเถอะแล้วก็นั่นแหละอย่าทำเถอะ คุณชอบอะไรคุณเฟรม
อ๋อวันนี้นี่เลยทุกคนอ๋อวันนี้ไม่เข้ากล้องด้วยเหรอครับโอ้ผมเข้าคนเดียวสิแล้วโอ้มันเหงาอ่ะมานี่มานี่มานี่เร็ว
เข้าครับ
อุ้ย
สวัสดีชาวโซเชียล motherfucker ทุกคนอยู่ที่เรา สองพัน studio วันนี้มากับเมนูมะม่วงชุบแป้งทอด
แล้วก็นี่มีนี่ด้วย
เกลือพริก
พริกเกลือ
เกลือ
เฮ้ยจะเสียงอยู่วะเฮ้ย
ยังยังไม่เสีย
ยังยังยังไม่เสียงเลย
เดี๋ยวเราจะเอามะม่วงลงมาในในนี้ใช่ไหมแล้วก็จะเอาไปทอดแล้วตอนนี้เราตั้งน้ำมันร้อนมันร้อนก่อน
ใช่ ใช่ตั้งกระทะไปแล้วเรียบร้อย
เป็นเมนูแปลกๆอีกแล้ว มันไม่ค่อยๆทอดหรอ
โอ้โห ใช่เราใช้ไฟแบบไหนครับ
ฮะ
ใช้ไฟแบบไหนครับ
ไฟแบบดังครับไฟแบบดังครับ
โอ้ยปานกลางอ่อนหรือแรง
อ๋อไม่รู้อ่ะ อันนี้มันน่าจะค่อนไปทางแรงมั้งทำไมแป้งมันไม่ติดเลยวะ
Five minutes later.
ไม่ทราบว่าคุณคิดว่ามันจะอร่อยปะครับ
อร่อยครับ เพราะว่า
แน่ใจครับ
เราก็ทำกันมาหลายเมนูแล้วใช่ไหม
ใช่
ทุกเมนูก็การันตีเลยว่า
อร่อย
ขี้แตกขี้แตกขี้แตก
เทียทิ้ง ครับผม
อย่างคุณผู้ชมกำลังเหลืองเลย สีสวยนะก็จะแบบมะม่วงเทมปุระนะ
ม่วงแขก
มะม่วงแขกแขกอะไรนะเฟรม
ไข่เต้าไข่เต้า
อะไรคือแขกเตาวะ
มันก็ไข่เต้าอ่ะ
เอาพูดไปเรื่อยอะ
เสือถูก
สีเราทอดเสร็จแล้วก็เหลืองให้ได้น่ากินเลย
ใครพามึงทำวะโอ้ย
มึงไง สูงก็ต่ำครับลูกเต๋า
พี่เอาสายตามครับ
ผมเล่นไม่เป็นนะ
ขอให้ความมือไม่โล
เฮ้ยเราพูดอย่างเงี้ย ยังแบบนะคุณผู้ชม มาชิมมันกันเลยดีกว่าไอ้มะม่วงชุบแป้งทอดเขาใช่ไหม
ใช่มะม่วงชุบแป้งทอด
เปลี่ยนชื่อแล้วตอนแรกอะไรนะ
เอ่อมะม่วงเทมปุระแล้วก็มะม่วงแขก
มะม่วง นะคะ
อืมอร่อยเปรี้ยวเปรี้ยว เอาจริงนะมันมันอร่อยมันเหมือนกุ้งเลยมันโมเมนต์มันเหมือนเหมือนกุ้งเนื้อมันลุ่ย
แบบมันเลยอะแบบมันฝรั่ง
แต่มันเปรี้ยวแล้วทีนี้มันมันก็จะมีความรู้สึกว่ามันมันบูด
อืม
จริงไหมแต่มันอร่อยนะ
มันก็ไม่ได้แย่ จิ้มพริกเกลือกันไหม
ใจเราต้องกินพริกเกลือเพราะว่า มะม่วงมันต้องคู่กับพริกเกลือ
อืมทำแบบว่าของกินเล่นก็ได้นะคนแล้วก็นั่นแหละอย่าทำเถอะแล้วก็นั่นแหละอย่าทำเถอะ
อร่อย
มันเหมือนแบบมะขามเปียกกันเนาะ
อืม
ใช่ไหมมันเปรี้ยวๆแล้วเนื้อมันก็
มันยายไม่ถูกใช่
นิ่ม
คิดว่ามันเป็นหมูที่มันติดเอ็นแล้วก็ หมูบูดอะหมูบูดอะ
อืม
พยายามคิดว่ามันเป็นมันอยู่นะมันทอดอะแต่มันไม่ได้
อืม
รสชาติมันพี่อะ
ถ้ามันไม่เปรี้ยวมันก็เหมือนมันทอด
Soon after.
ไม่ไป
ส้มอยู่ในปากอยากอยู่กับเธอ
อากาศก็ร้อนนะเพื่อน
หนูคำไทยไว้เนี่ย เข้าใจคำว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกยัง
มันเหมือนจะเป็นคลิปแรกนะที่ตั้งแต่กินมากูไม่เคยคายอะไรเลยกูอยากคายมากเลยตอนนี้อยากคายมากเลยตอนนี้ จริงเพื่อนเอ้ยยังไม่ลองลูกเต๋าเลยลองไปก็เท่านั้นแหละ
ลองดิ
บอกอันนี้ลูกเต๋านะ
ให้คุณเฟรมชิมนะ
เพราะว่าผมไม่ไหวแล้ววันนี้
ถ้าว่าใครทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่ถูกใจก็ลองกินกับแป้งนะแป้งอร่อยกว่าจริง
อืม
อืมคืออร่อยมาก
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย เพื่อนขออีกคำสุดท้ายเพื่อนก่อนจากท่านผู้ชม
เน้นๆชม
หาคำถามนะ
รอบสุดท้ายก่อนจากกัน
กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วย
สุดท้ายด้วยเนอะ
อย่าลืมกดกระดิ่งตุ้งติ้งตุ้งติ้ง
มันก็ดี
ไปเพื่อน ที่หลับตาไม่ใช่อะไร ไม่อยากลืมตามาดูโลกละ ไม่อยากลืมตามาดูโลกละ ไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วเพื่อน